ตักอีต่องครับพี่น้องตักอีต่องหรือว่าล่องช้อนครับพี่น้องเอา นี่แหละครับ นี่ พี่น้อง เอฟ ซี เคยเห็นไหมครับ เออ ผมก็เพิ่งเคยเห็นครับพี่น้องเออตักอีต่อง ล่องช้อน <laughs> บ่เคยเห็นจักเดียวมาลุ้นกันพี่น้องดูดูดู วันนี้พอตักโซ่เออบ่เคยเห็นจักเดียวเกิดมาเอา นี่แหละครับง่ายๆเลยพี่น้องนี่เนี่ยลงไปนี่ครับเอานับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าปึ๊บหาวิหาวิ <laughs> เออหาวินี่ง่ายๆพี่น้องง่ายๆไม่ต้องเห็นยาก เออ ฮ่าตัวเอา นี่ครับเครื่องมือหาอยู่หากินอีกแบบหนึ่งครับตักอีต่องหรือว่าล่องช้อนเพิ่นว่า เออบ่ได้ลองไปใส่แล้วพี่น้องอยู่กับที่นี่ละเอออยู่พอเอาเรือมาจอดไว้แล้วก็ จุ่มลงขึ้นคล้ายๆสวิงนี่แหละพี่น้อง เบิ่งอย่างหนึ่งคือแนวไอ้ แนวตักบักม่วง <laughs> ตะกร้าบักม่วง <laughs> แต่ว่านี่แหละครับถือจังสี่ละเออตะกร้าบักม่วงตะกร้าใหญ่ <laughs> เออเอา โอ้บรรยากาศครับพี่น้องหาอยู่หากิน เออตักอีต่องนะครับพี่น้องเนาะตักอีต่องเอ๊บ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 โดดคือเก่าโดดโดด ปลาตัว อืมปลาสิหลายส่ำใดพี่น้องเบิ่งเอานี่แต่มันถือประมาณนี้ครับขนาดจุ่มลงจุ่มลง เออ นี่ครับเอาลงไปอีกแล้วอีพ่อเอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บเอ๊บโดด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  ปลาตัว โอ้เป็นสิบบัดนี้เอา บรรยากาศครับพี่น้องเอาซูมเข้าไปอีกนิดนึงครับ นี่ นี่ครับแป๊บเดียวเลยพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันโดดเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีบาดฟ้าดอกพงมงอุ้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่เอา ถือคือเก่า โอ้ปลาก็ห้องดีครับข้างฝั่งแต่ว่าน้ำค่อนข้างที่จะไหลไหลแห้งครับไหลเชี่ยวไหลแห้งเออ มันก็จิมาสอดอยู่ตั้งข้างจังซี่ละพี่น้องโดดโดดโดด เอาเขาดีครับเขาดี สุดยอดครับ นี่นะครับ อึบอึบนี่ครับไผบ่เคยเห็นนี่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอ้ยโดดโดดโดดเจียวนี่ เอา <laughs> นี่ ง่ายบ่พี่น้องง่ายบ่ เออสุดยอดครับเอาใหม่อีกแล้ว เออลองตักเทบึมตักต่อเลยนี่พี่น้องมาโดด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 เอ้ย เอานี่นะครับ บาทหกบาทเจ็ด เออ เบิ่งเพื่อนครับพี่น้องเบิ่งเพื่อน ต่อเนื่องครับบ่ต้องมาตัดต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งกันชัดเจนชัดแจ๋วเลยพี่น้องโดดโดดโดด เออเอา บาทสามบาทสี่ เอา
ขามันอ่อนแต่ขาแข็งกว่านี้
โอ้แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะอืมขาอ่อนพอว่านี่ น้ำมันไหลแห้งเนาะ ทันแข็งกว่านี้สิพอว่านี่แห้งสิเข้าคัก มันบ่ทันปานใดมันมันมันดันบ่ไป เออนี่ครับเอาอึบอึบอู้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 พี่น้องมึงเอาโดดไหม
บ่ทันขาขาอ่อน
พุ่นน่ะ เออเป็นสิบพุ่นนี่พี่น้องขนาดว่ายกบ่ทัน เออ <laughs> ที่โพดโพดว่าท่าน <laughs> เฮ็ดง่ายๆพี่น้องพี่น้องโดดเอาเหลือตัวเดียวเดียวนี้ เออเอา
อ่าเราต้องพักเนี่ย
พักยกพักยกก่อน <laughs> เออ
อ๋อโทษโทษโทษ ว่าป่าใหญ่บ่อนนี่ดีจัง
เมียนครับเออ
บ่นี่ว่าเฮ็ดให้ไง
มันหันเขาขึ้นดี ต้องมีพักยกจังน้อยแหละพี่น้องเออก็สิเมื่อยเติบอยู่เด้
เป็นยังขึ้นเนี่ยประมาณจัก พอชั่วโมงเต็ม
ย่ำขึ้นนี่บ่พ่อจักช่วงมันขึ้นจักทุ่มครับ
ประมาณ มันทุ่มสองทุ่มนึง
ทุ่มสองทุ่มนี่ติคำคำพ่มโพนี่แม่นบ่
บ่พอสองชั่วโมงเต็มลำเนี่ย้
โอ โอ้ยบ่พอสองชั่วโมงพอว่ายำขึ้นโอ้ยขนาดยามเว้นครับพี่น้องขนาดยามเว้น มึงเอานี่แหละครับ คักก็สะดุ้งนะพี่น้องเฮ็ดง่ายก็สะดุ้งเด้อนี่ <laughs> ถือว่าสะดุ้งน้อยก็แล้วกันเออนี่ครับบ่ต้องเอาโดนนี่จุ่มลงง่ายก็สะดุ้งนะพี่น้องเด้อเอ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 านี่แหละครับบาทนี้เป็นสิบครับพี่น้องเป็นสิบ อืมเอา เขาดีอยู่ครับ อืม นี่ครับผมก็เพิ่งเคยมาเบิ่งนะครับบรรยากาศนะครับสดๆครั้งแรกเลยพี่น้อง บาทแรกเที่ยวแรกที่ อ่าได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับการ ลองซ่อนเอาเดี๋ยวนี้บ่ได้เดียมบ่ถือกเดียมบ่ถือก <laughs>
ไม่
ครับถือกไม้ว่าซั่นเพราะว่าโดดที่เขาว่าเท่านี้ โดดโดดคือเขาเอาบ่โดดกับเขานี่ครับ สอง นี่แหละครับพี่น้อง ลองซ่อนหรือว่าตักอีต่อง เดี๋ยวแต่เป็นสิเอิ้นนะครับทางภาคกลางบ่รู้เพิ่นสิเอิ้นจั่งใดโอ้ติดยังล่ะพ่อ
ไม่หรอกนะ
ติดไม้อ้าว
ขาด
ขาดซะเนาะบาดตัวนี้ ไม้มันมาจังไดเลยไหลมาเรื่อยๆจังซี่ติ โอ้ยเอาติดไม้ครับพี่น้องติดไม้นี่ครับ แป๊บเดียวเด้อพี่น้องเนี่ยถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเลยพี่น้องเนี่ยฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศครับ อ่าลองซ่อนหรือว่าตักอีต่องหรือว่าอ่าลำน้ำพองครับพี่น้องนี่ครับหากินง่ายๆแบบนี้แหละครับผมโอ้ยเอาติดแล้ว เอาเป็นคลิปสั้นๆให้พี่น้องได้เบิ่งเออ เพราะว่ามันติดนะพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่ง <laughs> รอเบิ่งคลิปต่อไปครับผม